ทำไมเทรดเดอร์จะต้องดูแลสภาพจิตใจและสภาพร่างกายของตัวเองระหว่างการเทรด Forex เหตุผลเพราะอะไร วันนี้เราไปฟังกันเลยค่ะ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีค่ะ วันนี้เอมี่มีเหตุผลว่าทำไมเทรดเดอร์ส่วนใหญ่หรือว่าเทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยจะต้องดูแลสภาพจิตใจและก็สภาพร่างกายของตัวเองด้วย เพื่ออะไร การเทรด Forex แค่ต้องใช้สมองไม่ใช่หรอ แค่ต้องใช้ทักษะไม่ใช่หรอ แล้วทำไมจะต้องดูแลร่างกายและก็สภาพจิตใจของเราด้วย ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้ทำการอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Baby Pips นะคะ และเราก็ได้เพิ่มข้อมูลจากประสบการณ์ของเรา แล้วก็การ research เพิ่มเติมด้วยค่ะ โอเค ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลย มาที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ว่าทำไมการดูแลร่างกายถึงสำคัญล่ะ ในข้อนี้นะคะ ทุกคนเราต้องจำไว้เสมอเลยว่าเวลาเราเทรด Forex อะไรที่เราใช้มากที่สุดมีอยู่สามอย่างค่ะ ก็คือ หนึ่ง สติ สอง สมาธิ และ สาม ความระมัดระวัง การที่เราจะมีสติและสมาธิเนี่ยเราก็ต้องใช้มันในการเทรด ก็คือการที่เราต้องใช้กลยุทธ์ การใช้แผนต่างๆ การใช้ทักษะต่างๆของเราในการเทรด ส่วนเรื่องความระมัดระวังเนี่ยเราก็ต้องมีการวางแผน สอง แผน สาม แผน สี่ แผน ห้า ถึงแผน หนึ่ง ล้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ซึ่ง สาม สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหลักที่เราต้องจำไว้ตลอดเลย ถ้าเกิดเรายังไม่หยุดเทรด Forex ก็คือห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ สาม สิ่งนี้เนี่ยหลักๆแล้วมันมาจากจิตใจแล้วก็สมองของเราถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดเรามีจิตใจที่แข็งแกร่ง แต่ว่าในเวลาเดียวกันร่างกายเราอ่อนแอ มันก็เปล่าประโยชน์นะคะ เพราะอะไร ทำไมร่างกายมันเกี่ยวอะไรกับสมอง เกี่ยวสิ ร่างกายของเราสมองอยู่ในไหน สมองอยู่ในไหน อยู่ในร่างกายใช่ไหม สมองมันไม่ได้อยู่นอกร่างกายเหมือนเอเลี่ยนซะเมื่อไหร่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะให้การดูแลรักษาร่างกายของเราให้ดีด้วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ถ้าเกิดสมองของเราเนี่ยมันมีความตื่น มันมีสมาธิอะไรต่างๆ จากกาแฟชาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทานไปนะคะ แต่ว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันก็จะมีความเหนื่อยล้าสะสม ถึงแม้ว่าจิตใจของคุณคุณจะคิดว่าเออฉันมีสติฉันมีอะไรพอและ แต่ถ้าเกิดร่างกายเกิดการเหนื่อยสะสม เกิดการล้า เกิดการเมื่อยล่ะ มันก็จะทำให้สมาธินั่นน่ะถึงคุณคิดว่าคุณจะมีสมาธิมีสติแล้ว แต่มันก็จะไม่เต็มร้อยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็จากที่เราบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าเกิดร่างกายของเรามีความเหนื่อยล้าสะสม มีความเมื่อย มีความอะไรอย่างนี้ แล้วก็บวกกับว่าถ้าเกิดตอนนั้นสมาธิของเราจิตใจของเราเนี่ยเกิดความขี้เกียจ หรือว่าความล้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะส่งผลเสียต่อเราเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะเราก็ยกมาให้สามข้อด้วยกันนะคะ ที่หลักๆเลยที่ต้องเจอแน่นอน ข้อแรกเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกขี้เกียจ รู้สึกล้า รู้สึกเมื่อย จะทำให้เรานะคะ ไม่สามารถวางแผนเตรียมการที่จะรับมือกับการเทรดได้ หรือว่าไม่มีสมาธิพอที่จะวางแผนกลยุทธ์ต่างๆให้มันดีพอที่จะใช้ในชีวิตจริงนะคะ ข้อนี้เนี่ยแน่นอนถ้าเกิดเราขี้เกียจปุ๊บเราก็ไม่อยากทำอะไรละแล้วก็แบบไม่อยากวางแผนละก็เทรดเทรดไปละกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นแหละค่ะจะทำให้คุณล่มจมที่สุดเลย จะทำให้คุณขาดทุนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเนี้ยต้องเตือนตัวเองไว้ว่าถ้าเกิดขี้เกียจปุ๊บถอยก่อนอย่าเพิ่งเทรด ให้ตัวเองหายขี้เกียจก่อนไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ไปทำกิจกรรมต่างๆ ไปดูหนังไปฟังเพลงอะไรเงี้ยให้คุณคลายเครียดลง ให้หายขี้เกียจสักนิดนึงนะคะ แต่ความขี้เกียจเนี่ยมันก็หายยากกันถูกไหมทุกคนเนี่ยมีความขี้เกียจอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็เข้าใจว่ามันแอบยากนะเนี่ยแต่ว่าอันนี้นะคะเราก็ต้องหาวิธีให้ตัวเองหายขี้เกียจให้ได้ พอหายแล้วนะคะ ค่อยกลับมาวางแผนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณวางแผนตอนที่คุณขี้เกียจนะ แผนของคุณนะคะก็จะไม่ได้คุณภาพ แล้วมันก็จะใช้ไม่ได้จริงด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้คุณขาดทุนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ และข้อที่สองนะคะก็คือการคำนวณตำแหน่งของคุณไม่ถูกต้อง ในข้อนี้นะคะ ถ้าเกิดเราแบบเกิดความขี้เกียจ เกิดความเมื่อย เกิดความเบลออะไรต่างๆเนี่ย การที่เราจะคำนวณต่างๆที่เป็นเลข เป็นกราฟ เป็นแนวโน้มต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้ว ทุกคนเคยทำข้อสอบคณิตศาสตร์ไหมคะ แล้วแบบง่วงนอนตอนเช้า ถ้าเกิดสมมติว่าข้อสอบคณิตศาสตร์อยู่ตอนเช้าคาบแรกอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นสิ่งที่เราเกลียดมาก <laughs> ถึงแม้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเขาจะมีเวลา สามสิบ นาทีให้แบบทำอะไรก็ได้ชิวๆ จะทานอาหารก็ได้ จะอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้นคือไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะให้นอนก่อนสอบอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไร ก็คือแบบ ถึงจะได้งีบแป๊บนึงก็ง่วงอยู่ดี แล้วพอมองข้อสอบเนี่ยก็คือตาลาย คือตัวเลขนี่คือทำให้สมองเหมือนจะระเบิดเลย เราจะเป็น feel นั้นค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทุกคนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองคำนวณไม่รอดแล้ว ลองถอยมาก่อนเหมือนที่เราบอกตอนแรก ถ้าเกิดเรารู้สึกเมื่อย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลีย รู้สึกอะไรก็ตามเนี่ย ให้ถอยออกมาก่อน อย่าตะบี้ตะบันที่จะพยายามเทรดเข้าไปนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งเละเละเละค่ะ มันจะทำแบบเราไม่ได้อะไรเลยจากมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนนะคะต้องถอยออกมาก่อน แล้วก็ทำใจตัวเองให้สบาย ไม่ว่าจะใช้วิธีอะไรก็ช่าง แต่ว่าเราต้องทำตัวเองให้สบายให้ได้ก่อน หรือกลับไปดูวิธีการพักผ่อน หรือว่าวิธีการแก้ความเหนื่อยหน่ายที่เราเคยทำไปก็ได้ค่ะ ก็ไปดูในช่อง YouTube นี้เลยนะคะ เราเคยทำไว้อยู่นะ ก็ลองไปดูกันได้ว่าวิธีไหนนะคะ ที่เข้ากับทุกคนนะ ถ้าเกิดใช้ได้ก็ฝากแชร์กันด้วย แล้วก็ฝากมาคอมเมนต์ผ่านคลิปนี้ก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่า เอ๊ะ ทุกคนไปดูมาจริงๆหรือเปล่านะคะ อะไรอย่างนี้ โอเค และทีนี้นะคะ หลังจากที่เราขจัดความขี้เกียจ ความเมื่อย ความอะไรของเราก็แล้วแต่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องหันมาฝึกคำนวณ แต่ว่าการคำนวณที่เราบอกเนี่ย ก็คือค่อยๆคำนวณไปก่อน อย่าเพิ่งแบบว่าสมองเราเพิ่งกลับมาจากความเหนื่อยปุ๊บ เราไปใช้มันทันที มันจะทำให้เราเกิดความเหนื่อยสะสมหนักเข้าไปอีกค่ะทุกคน ค่อยๆ อ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าปกติเราเทรดปกติเนี่ยวันละห้าชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็อาจจะลดลงมานิดหนึ่ง อ่ะ ลดลงมานิดนึงอาจจะเหลือแค่ สองสาม ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะพักเพิ่มเวลาพักสักนิดนึง อาจจะเป็นแบบว่าเทรดแล้วก็พักแป๊บหนึ่ง เทรดแล้วก็พักแป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ให้ร่างกายตัวเองเนี่ยมีการ refresh ทันก่อน ถ้าเกิดสมมุติเรา refresh ไม่ทัน เราแบบว่าทำให้ตัวเองแบบว่าตื่นตัวไม่ทันอะไรเงี้ย จากความเหนื่อยที่มันกำลังจะหาย แล้วเกิดเราพยายามรีบกลับไปเทรดทันทีให้มันแบบหนักเท่าเดิม มันก็จะแบบว่า ความเหนื่อยมันก็จากที่เราจะจากไปอย่างนี้ กลายเป็นว่ามันจะกลับมาปีวปุ๊บกลายเป็นเหมือนเดิมอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตก็จะวนลูป ทำให้เราไม่มีการพัฒนาคืบหน้านะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะมีช่วงเวลา fat finger หรือว่านิ้วอ้วน อันนี้คือแปลตรงตัวเลยนะ มันเป็นสแลงของฝรั่งค่ะ ก็คือ fat finger นะคะ ทุกคนเคยเป็นนะ ถ้าเกิดสมมติเรากดมือถือ กดมือถือกำลังจะพิมพ์อะไรสักอย่างนะคะ แล้วกดปึ้ง มันไปโดนสองแป้น ไปโดนสองตัวหนังสือด้วยกันอะไรเงี้ย กดทีเดียวได้อีกคำนึง กดทีเดียวได้สองคำ กดทีเดียวได้สองพยัญชนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า fat finger ก็คือเขาจะมาเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครเทรดทางมือถือ เทรดทางคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดเราทำการเทรดแล้วก็ต้องทำการพิมพ์นู่นพิมพ์นี่ หรือว่ากดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดการเหนื่อยปุ๊บนิ้วก็จะเกิดการล็อกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็จะแบบกดไม่ได้ดั่งใจเรา ถ้าเกิดสมมติว่าเราพิมพ์คีย์บอร์ดใช่ไหมคะ สมมติพิมพ์คีย์บอร์ดตะดะดะตะดะดะแบบนี้ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยนิ้วมันเกิดแบบปุ๊กกดผิดเข้ามาก็แย่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการผ่อนคลายพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะ พักนิ้วของเราวิธีการพักนิ้วนะ ก็มีหลายแบบเลย ถ้าเหมือนนักเปียโนก็ได้ค่ะ ที่เขาจะทำแบบนี้ก่อน ปึ๊บ บิด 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 แล้วก็จะมีตะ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  แล้วก็ตึบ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 หรือกีตาร์ปึ๊บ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  อันนี้เราเรียนมาจากอาจารย์ของเรานะ เราไม่รู้เหมือนกันว่า นักดนตรีคนอื่นเขาทำยังไงกัน แต่ว่าอันนี้เรียนมาจากอาจารย์ของเราแล้วก็เรียนแบบอาจารย์เป๊ะๆเลยนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นวิธีการพักนิ้วสักเล็กน้อยนะคะ หรือว่าจะทำเหมือนนักเต้นก็ได้นะ แต่นักเต้นนี่ก็จะแบบปวดหัวหน่อยสำหรับมือใหม่ก็อาจจะทำเป็นแบบ ไอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงเนี้ยตรงข้อนี้มันจะรู้สึกกิ๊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 กก๊อกก๊อกก๊อกอะแบบกึ๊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 บอย่างนี้เลย ถ้าเกิดใครทำได้ก็ เวฟและเวฟและโอเคเราก็เพิ่งผ่านไปเกี่ยวกับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับการที่เราไม่รักษาสุขภาพจิตใจ แล้วก็สุขภาพร่างกายของตัวเองไปแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งพูดไปถึงว่าความสำคัญของมันคืออะไร คราวนี้นะคะเราลองมาพูดถึงวิธีการดูแลสภาพจิตใจ และก็ร่างกายของตัวเองมั่งค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรายกมาให้ทุกคนนะแปดข้อด้วยกันค่ะ ซึ่งแปดข้อนี้เป็นข้อที่ทุกคนทำได้แน่นอนนะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือหลับให้เพียงพอ เพิ่มเวลานอนของตัวเองนิดนึง ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนอนครบแปดชั่วโมงแล้ว แต่ระหว่างวันก็ยังรู้สึกง่วงอยู่ ก็งีบก็ได้ค่ะ สักประมาณ สิบห้านาที สามสิบนาทีก็ใช้ได้แล้วนะ การนอนเนี่ยเป็นวิธีที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยผ่อนคลายได้มากที่สุดเลย แล้วก็การนอนเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากเลยมนุษย์ทุกคนก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่คิดว่าตัวเองงีบไม่ลงหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือนะคุณไม่ได้ง่วงแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะคุณต้องหาอย่างอื่นทำ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเฉยๆ การเดินเล่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้เราพูดถึงว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าง่วงปุ๊บให้เพิ่มเวลานอนเลย หรือถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองนอนวันหนึ่งแค่สี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยรู้สึกมันไม่พอก็เพิ่มเวลานอนให้ตัวเองนิดนึง ก็จัดตารางตัวเองนิดนึงนะคะ ก็อาจจะลดเวลาอะไรสักอย่างที่มันไม่จำเป็นออกไปอะไรเงี้ย แล้วก็มาเพิ่มเวลานอนของคุณดีกว่าค่ะ ข้อสองค่ะก็คือกินอาหารที่เหมาะสม ในข้อนี้นะคะ อาหารที่เหมาะสมมันคืออะไรกันล่ะ ก็คือการกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ไม่กินอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป ไม่ทานแป้งมากเกินไป ไม่ทานของหวานมากเกินไป แต่ก็อย่าอดนะ อย่าอดอะไรสักอย่างเลยให้ลดพอ อย่าอดให้ลดพอนะคะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ยิ่งถ้าเกิดสมมติเราทานผลไม้และผักได้มากที่สุดเนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแลเรื่องอาหารนิดนึง หรือว่าก่อนที่เราจะเทรดเราต้องใช้สมองใช่ไหม ก็อาจจะทานอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกโปรตีนอะไรอย่างงี้ต่างๆก็ได้ค่ะ ข้อสามค่ะก็คืออันนี้เป็นตัวช่วยนะคะ คือการใช้โปรแกรมออกกำลังกายที่สามารถช่วยวัดการไหลเวียนของเลือด และก็การเต้นของหัวใจได้ หรือว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เรามี Apple Watch หรือว่าของ Samsung ของ Huawei หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ที่เราจะใส่ไว้ในข้อมือใช่ไหม ความจริงนี้ก็มีตั้งนานแล้วเนาะ ที่เป็นกำไลข้อมือที่เป็นนาฬิกาข้อมือที่เราเวลาวิ่ง มันก็จะมีการเต้นของหัวใจให้เราดูอะไรเงี้ย การที่เรามีแอปพวกนั้นหรือว่าสิ่งของ device พวกนั้นเนี่ย จะทำให้เรานะคะสามารถวัดได้ว่า โอเค วันนี้ฉันวิ่งไปกี่ก้าว แล้วเราก็ต้องมาคำนวณแล้วว่า ถ้าเกิดเราจะออกกำลังกายให้ร่างกายสดชื่นเราต้องประมาณวิ่งสักกี่นาทีหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องดูหัวใจของเราด้วยว่าเต้นดีหรือเปล่า การไหลเวียนของเลือดเนี่ยโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยสำหรับคนที่ชอบ detail เยอะในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ค่อยถนัดก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เพิ่มแค่แอปที่เป็นการ record การออกกำลังกายของเราก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ต้องดูการเต้นของหัวใจก็ได้ แต่ว่าอาจจะมีแอปที่ช่วยเขียนว่าวันนี้ออกกำลังกายกี่ครั้ง กี่ชั่วโมง กี่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือง่ายๆเลย ข้อสามเนี่ยหลักๆเลยก็คือการเพิ่มการออกกำลังกายนั่นแหละ อ่ะ ก็คือการออกกำลังกายปุ๊บ แต่แค่เน้นว่าเราควรจะมีตัวช่วยในการดาวน์โหลดแอปต่างๆนะคะ ที่มีการวัดการเต้นของหัวใจ การไหลเวียนของเลือด หรือว่าครั้งที่เราออกกำลังกายนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น device เช่นข้อมือต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับนาฬิกาข้อมือ เช่น Apple Watch อะไรอย่างเงี้ย ข้อสี่ค่ะก็คือการรักษาระบบขับถ่ายของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทานไฟเบอร์ หรือว่าก็เป็นการทานโยเกิร์ต ผักหรือว่าอะไรต่างๆนี้ให้ให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น ทำไมจะต้องเกี่ยวอะไรกับระบบขับถ่าย เพราะว่าบางคนนะคะขับถ่ายแค่แบบอาทิตย์ละ สองสาม ครั้ง ซึ่งเราก็งงว่าว่าแต่ละคนทำได้ยังไงนะ เพราะว่าถ้าเป็นเราเนี่ยรู้สึกอึดอัดตัวมากเลยรู้สึกเครียดด้วย แล้วก็รู้สึกหัวร้อน อ่ะ อันเนี้ยฟังที่เราพูดนะ ถ้าเกิดเราแบบไม่รักษาระบบขับถ่ายของเราให้สม่ำเสมอ ตรงนั้นน่ะจะทำให้เรามีความหัวร้อนมากขึ้น จะทำให้เรามีความเครียดมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้ตัว แต่ว่าลองสังเกตตัวเองดูนะ ว่าตัวเองเนี่ยจะรู้สึกเครียด แล้วก็รู้สึกแบบ พอมันรู้สึกไม่สบายตัว มันจะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา แล้วทำให้อารมณ์ตรงนั้นนะคะ มาส่งผลถึงการเทรดของเรา เพราะจะทำให้เราเนี่ยใจร้อน แล้วก็ทำให้ไม่ทันคิดอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลเรื่องนี้นิดนึงนะ และข้อต่อไปนะคะ ก็คือการอยู่ห่างจากยาเสพติดหรือว่า drugs ต่างๆนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นข้อที่เรื่องของกฎหมายหรือว่าข้อของชีวิตประจำวันเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะ ว่าอยู่ห่างจากสารเสพติดต่างๆทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เสียคนด้วย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะคะ มีร่างกายที่ดีอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นอะไรที่เบสิกและทุกคนก็รู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ดีลึกข้อนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะไม่พูดให้อด เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ทานเป็นยาเนาะ เราให้เรียกว่าจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ของแต่ละคนดีกว่า การดื่มแอลกอฮอล์ของแต่ละคนเนี่ย บางคนนะคะก็อาจจะดื่มเป็นไวน์แดงอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เราไม่พูดคำว่าห้าม พูดคำว่าจำกัดดีกว่า ซึ่งอย่างเช่นว่าวัฒนธรรมของชาวตะวันตกอะไรเงี้ย ชาวยุโรป หรือว่าบางทีอาจจะเป็นชาวเกาหลี ชาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เขาจะทานไวน์แดงเป็นตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนเพื่อเป็นยา อ่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยบางคนสำหรับใครที่แบบทานจริงจังทานเป็นแบบทานให้เมาเลยอะไรเงี้ย อันนั้นก็ขอว่าให้จำกัดนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ย เช่นเบียร์ เช่นไวน์เนี่ยมันจะมีข้อดีนะ แต่ถ้าเกิดทานเยอะไปนะคะ อะไรก็ช่างในโลกใบนี้แหละ ทานเยอะไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนต้องจำกัดด้วย ต้องดูแลร่างกายของตัวเองด้วย สารน้องตับนิดนึง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รักตัวเองนั้นก็คิดถึงคนอื่นที่อยู่รอบตัวกันเรามั่ง เช่นคุณพ่อ เช่นคุณแม่ เช่นแฟน เช่นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นห่วงเรา ถ้าเกิดเราไม่อยู่อ่ะ ถึงแม้ว่าคนพวกนั้นเขาจะเสียใจ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เสียใจเป็นปี ไม่ได้เสียใจทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็ทำให้คนคนนึงเสียใจ ซึ่งมันเป็นบาปอย่างหนึ่งเลยนะ ทุกคนรู้ไหม ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบ โอเค ฉันไม่มีใครในโลกใบนี้เลย ฉันไม่มีใครแล้วอ่ะ อยู่คนเดียวอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลย ถ้าเกิดคุณไม่รักตัวเองก็ไม่มีใครมารักคุณเหมือนกัน เริ่มจากตรงนี้เลย หรือว่าเราพูดคำนี้ดีกว่า ถ้าเกิดคุณไม่รักตัวเอง มันก็ไม่มีค่าอะไรให้คนอื่นมารักคุณ จริงไหม ยกเว้นคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวที่จะรักแบบไม่มีเงื่อนไข อันนั้นก็ดีใจด้วย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนตัวคนเดียว ที่คุณคิดว่าชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครรักเรา ไม่มีใครสนใจเรา ก็ อันนั้นเป็นเพราะว่าคุณคิดไปเอง แล้วก็คุณทำให้ตัวเองดาวน์ลงไปเอง ถ้าเกิดสมมติคุณไปแบบทำให้ตัวเองคลายเครียด แล้วไปเจอใครคนนึง ต้องมีใครสักคนแหละค่ะที่แบบสนใจคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามทำอย่างนั้นมาเป็นปีแล้วแล้วไม่เจอ แล้วถ้าเกิดคุณล้มเลิกตอนนี้ไม่แน่อีกสองวันคุณอาจจะเจอก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เราไม่รู้ว่าเราจะจากไปเมื่อไหร่ ใช้ชีวิตให้คุ้มไม่ดีกว่าหรอ หาความสุขใส่ตัวไม่ดีกว่าหรอ ถามหน่อย เออ แทนที่คุณจะเศร้าแล้วก็มา <laughs> อันนี้คือพูดไม่ให้โดนคลิปแบนนะ แต่ว่าเข้าใจก็รู้นะ ถ้าเกิดคุณมัวแต่แบบเครียดเศร้ากับชีวิตมากเลยจนคุณจะพยายามที่จะ <laughs> นั่นแหละ มันก็ทำให้คุณนะคะ ก็เสียเวลาเปล่าอะ โลกสวรรค์โลกนรกเปล่าๆ นึกออกปะ ก็คือแบบบนนั้นแล้วก็ข้างล่างนั้นอะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้างบนนั้นกับข้างล่างนั้นก็มีแบบเทวดานางฟ้าผีหรือว่าอะไรต่างๆเต็มที่แล้ว ถ้าเกิดยังไม่ถึงเวลาของเราอ่ะ ก็อย่าเพิ่งรีบ ก่อนถึงเวลาของเราสิครับ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ตรงเนี้ย ลองพยายามให้เรามีความสุขที่สุดก่อนดีกว่า ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะ คิดไปเอง ทุกคนอะคิดไปเองหมดเลย ถ้าเกิดคุณอยู่ต่ออ่ะมันก็จะมีอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขอีกเยอะแยะเลย ก็อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลละกัน แต่ว่าถือว่าเราก็ให้ข้อแนะนำแล้วกันนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือหยุดเอาสิ่งที่ไร้สาระเข้าสมองตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสื่อข่าวที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย สื่อข่าวซุบซิบดารา หรือว่าจะเป็นแบบดูข่าวดาราที่เราชอบ และเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ย อันนั้นก็เข้าใจโลกของติ่งเนาะ เราก็ต้องสนใจเรื่องศิลปินที่เรารัก แต่ว่าบางทีการที่เอาพวกนั้นมาใส่หัวมาก็ทำให้เราเครียดแบบแบบไม่เป็นเรื่องอะทุกคน เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราก็อาจจะหยุดข่าวพวกนั้นมาก หรือว่าบางทีเราอาจจะมีคนเกลียดในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นคนดังต่างๆ ในการที่เราจะเปิดขึ้นมาดูบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องค่ะทุกคน สังเกตนักร้องสังเกตศิลปินส่วนใหญ่ที่เขาแบบชิลไม่สนใจแอนตี้อะไรเลย เช่น พี่หวังอี้ป๋ออ่าจากปรมาจารย์ลัทธิมารอะไรเงี้ยพี่หวังอี้ป๋อแล้วก็อาจจะเป็นจีดากอนพี่ ซี แอล อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพี่แบมแบมอ่ะแบมแบม ล่าสุดที่เขาเคยออกข่าวปะบอกว่าเขาจะสนใจทำไมกับคนที่เกลียดเขาแค่ไม่กี่คน สนใจคนที่รักเขาไม่ดีกว่าหรอ อันนั้นคือสิ่งที่จริงมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้คือช่างมัน ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ใครจะชอบใครจะรักเราก็เรื่องของเขา แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะเกลียดแล้วเขาจะด่าเรา ถ้าเกิดเราไม่สนใจมัน เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ไม่มีใครที่ทำให้เรารู้สึกด้อยได้ ถ้าเราไม่ยอมรับนะคะ อันนี้เป็นคำพูดจากบาร์บี้นะ ถึงแม้ว่าจะมีใครด่าเราว่าดำเตี้ยหัวเถิกขนาดไหน ถ้าเกิดเราไม่สนใจเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะคำพูดเป็นแค่ลมปากค่ะ แต่ว่าหลายคนเนี่ย take it seriously ทำให้ตัวเองเนี่ยเครียดไปอย่างนั้นเอง เพราะว่าตัวคุณเองมันต้องเริ่มจากตัวคุณก่อน ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะสนใจเอามันมาหนักหัวหนักใจเนี่ย ก็อันนี้ก็คือเรื่องของคุณแหละ คุณทำให้ตัวเองเครียดล้วนๆเลย เพราะเราไม่สามารถห้ามคนให้ เฮ้ย ไม่ชอบอันนั้นไม่ได้นะ ต้องชอบสิ เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีความคิดของตัวเอง คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าเฮ้ยอย่าว่าได้ปะอะไรเงี้ยเขามีสิทธิ์ที่จะพูด เขามีสิทธิ์ที่จะคิดอะไรก็ได้ แต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับฟังเหมือนกัน จริงไหมคะ และข้อสุดท้ายค่ะก็คือพยายามทำให้ดีขึ้น ทำให้ดีขึ้นที่ว่าเนี่ยก็คือพยายามทำชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะทำการทำสิ่งที่เราชอบ ไปเที่ยวข้างนอก ไปดูหนัง ไปทานอาหารที่อร่อยอร่อยหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือเติมความสุขให้ตัวเองเต็มที่เลยนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นยังไงมั่งคะช่วยทุกคนได้มากน้อยแค่ไหนเอ่ย ก็ฝากแชร์ผ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จบแค่นี้แหละ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด